เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น ฟอร์ดนะครับ Ford Fiesta ครับรถสวยๆกับราคาสุดคุ้มเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองสภาพสวยปิ๊งเลยครับ 1.5 ตัวสปอร์ตนะครับตัว Sportltatchback ปี 2013 นะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงสมบูรณ์เดิมๆตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคานะครับจากเดิมขายอยู่ 99,000 นะครับ 99,000 ตอนนี้เหลือเพียง 89,000 บาทนั่นเองคุ้มค่าแน่นอนครับ แม็กแท้เดิมโรงงานยางนกหนาๆรถเดิมโรงงานทั้งคันนะครับภายในสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักไม่ชำรุด ปียังใหม่ครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ใช้กันได้อีกยาว ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยา สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ